จำไปเพียงภาษาไทยว่าปรีชาคำนึงด้วยใคร่ใจพ้นไปเสีย นี่มันเบื่อแล้วในบรรดาท่านพุทธบริษัทจะมาเกาะมันเพื่อประโยชน์อะไร หนทางใดที่ไหนบ้างละพอที่จะพ้นไป ราคะความรักโดยอำนาจความสวยสดงดงาม กายคตานุสติกรรมฐานอสุภกรรมฐานมรณานุสติกรรมฐานมาพิจารณาควบคู่กันไปมันจะได้ตัดไปเสียได้ ตัดความรักเพราะเห็นว่ามันสกปรกแล้วก็มันสลายตัว โลภะความโลภอยากจะได้ใช้การให้ทานหรือให้อภัยทานเป็นกำลัง มันจะได้ผลักความโลภให้มันพ้นไป โทสะความโกรธที่เป็นปัจจัยให้เป็นตัวเกิดอีกอย่างหนึ่งมันจะดึงให้เราเกิดต่อไปเราไม่เอา ผลักมันไปแสดงอำนาจเมตตาพรหมวิหารสี่หรือว่ากสิณสี่ประการ นี่ต้องใช้สมถะภาวนาควบคุมกันไปด้วยมันจะได้ช่วยให้เราบรรลุได้เร็ว อย่ามานัวนั่งคิดนอนคิดว่ารูปนามนามรูปรูปนามนามรูปอย่างเดียวมันจะไปไม่ไหว เพราะว่ากำลังใจของเราไม่ใช่อกติตัญญู คือเป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดแม้แต่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงแนะนำแต่เพียงว่าข้อก็พ้นไปได้ ถ้าเราเป็นคนที่มีจริยาคือจริตแบบนั้นก็ไม่เป็นไรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ถ้าจริตของเรายังไม่ถึงแบบนั้นก็ต้องว่ากันตามนี้แหละตามที่ว่ามาแล้วหนีไปเสีย วิธีที่จะหนีให้พ้นก็ต้องสร้างกำลังใจในบารมีทั้ง10ประการให้ครบถ้วนอย่าให้พร่องแม้แต่หนึ่งวินาที จิตใจของเรานี้ต้องควบคู่อยู่ตลอดเวลา กับบารมีทั้ง10ประการ แล้วก็นั่งคลำสังโยชน์10ประการว่าไอ้ตัวไหนหนอที่มันยังเกาะใจของเราอยู่ ที่มันยังฝืนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูตัดมันให้ขาดกระเด็นไป นี่เป็นแนวทางที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนให้เดินแต่ต้องรู้จักเดินถ้าเดินไม่เป็นแล้วตกร่องตาย วิปัสสนาญาณข้อที่7บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ บาลีไม่ต้องจำก็ได้ แปลว่าปรีชาคำนึงด้วยการพิจารณาหาหนทาง นี่ความจริงก็พูดมาแล้วในการหาทางคือสร้างบารมีให้ครบ พิจารณาในด้าน ในด้านของสังโยค10รายการดูให้ครบถ้วนตามกระบวนความ แล้วก็หาสมถกรรมฐานที่คู่ควรที่จะตัดอารมณ์แบบนั้นๆมา เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรด บอกว่าถ้าเรามีความฟุ้งซ่านในจิต นี่หาทางนะ ให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานเข้าควบคุมกำลังใจ แต่กำลังใจของเรามีความรักสวยรักงามเป็นสำคัญ ก็ใช้อสุภกรรมฐาน10อย่างกับกายคตานุสติกรรมฐานเป็น11ด้วยกันมาควบคุมกำลังใจนี่หาทางหนี หาทางหนีหาทางไล่นี่ก็ต้องใช้สมถะเข้ามาควบคุมอย่าทางลงตนว่าสมถะไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล ถ้าหากว่าสมถะไม่มีประโยชน์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่โปรดให้เราปฏิบัติ ถ้าความโกรธมันไปจำใจจะสละมันได้ก็ต้องอาศัยพรหมวิหารสี่และกสิณสี่ตามที่กล่าวมา ถ้าอารมณ์จิตของเรางุ่นง่านตัดสินใจไม่ได้ก็โดนในเรียกที่ว่าโมหะหรือว่าความ โมหะจริตคิดหลงตลอดเวลาหรือวิตกจริตคิดไม่ตัดสินใจไม่ออก ก็ใช้อานาปานุสติกรรมฐานนี่ความจริงมันก็กล่าวมาแล้วแต่เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงจริตอารมณ์ที่คิดอยู่ แต่ความเชื่อในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูเกิดด้วยความเชื่อและความเลื่อมใส อันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรให้ใช้พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ แล้วก็ อะไรล่ะอีกอย่างหนึ่ง ศีลานุสติ ถ้ามันบกพร่องไปบ้างก็ขออภัย พระพูดนี่ไม่มีหนังสือ สาวไส้ออกมาพูด ใช้พุทธานุสติธรรมานุสติ สังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ6อย่างด้วยกัน เมื่อกี้นี้อาจจะเผลอๆไป ถ้าหากว่ากำลังใจของเรามีความปรีชาสามารถมีความเฉลียวฉลาดที่เรียกกันว่าพุทธจริต ก็ใช้กิจที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำเข้าไว้คือมรณานุสติ แล้วก็อาหาเรปฏิกูลสัญญาจตุธาตุประฐานสี่ อุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ตัวนี้แปลให้ ไม่แปลเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ เฉพาะตัวท้าย อุปสมานุสติคือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่เป็นทางที่เราจะไปได้แล้วก็มาเทียบเคียงกับวิปัสสนาญาณเข้า เอาเข้ากับอริยสัจให้ได้ว่าเราอยู่อย่างนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ปัญหาความสุขไม่ได้ แล้วก็หาทางหนีทางไล่ ไปให้พ้นจากความทุกข์ก็ได้แก่ พระกรรมฐานตามจริตที่กล่าวมา นี่เป็นการหาทางแบบนี้หากันเอาเองก็แล้วกันมีหนังสือให้แล้ว ในญาณที่8องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าสังขารุเปกขาญาณ ญาณอันนี้พิจารณาคำนึงถึงความวางเฉย เฉยในอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัทเฉยในโลกธรรม ไปอันดับแรก โลกธรรม8รายการโยนทิ้งไปเลยจากใจ อะไรบ้างที่มันจะเข้ามาสิงในใจจับมันโยนทิ้งไป มาเฉยจุดหนึ่งก็เฉยกาย กายมันจะแก่เชิญแก่ตามสบาย ฉันรู้แล้วว่านายจะแก่ กายมันจะป่วยเชิญป่วยตามสบาย ฉันจะรักษานายคือเป็นการระงับเวทนา ถ้ารักษาหายไม่หายตายแหลกก็ช่างมัน เฉยจากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ตามสบาย มันจะเป็นยังไงก็ช่างของมัน นี่ได้ว่าเฉยทั้งหมดถือว่ายอมรับถือว่านี่มันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าการเกิดมีมามันก็ต้องมีอาการอย่างนี้ปรากฏ เฉยจริงๆให้มันเฉยได้ทั้งหมด แต่ว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ ไอ้สุขในกามารมณ์ก็โยนทิ้งไป ทุกข์จากการกระทบกระทั่งใจสิ่งที่ไม่ชอบใจไม่สบายกายไม่สบายใจก็โยนทิ้งไป เฉย นอนนึกสบายๆวาดภาพไว้ถ้าตายเมื่อไรพังเมื่อไรเราไปนิพพานเมื่อนั้น ยิ่งเวลาการผ่านไปไปมากเท่าไรความดีใจย่อมปรากฏ ถ้าคิดว่าเราจะมีความสุขตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตแนะนำไปแล้วเฉย ใครจะมาบอกเรื่องรักเฉย ใครจะมาบอกเรื่องรวยเฉย ใครจะมาบอกเรื่องความโกรธความพยาบาทเฉย ใครจะมาบอกก็โน่นก็ของเรานี่ของเราเฉยเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ร่างกายก็มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แล้วของภายนอกกายจะมีอะไรเป็นของเราอีก นี่เป็นญาณที่8และญาณที่9สัจจานุโลมิกญาณ ญาณตัวนี้ไม่มีตัวจริงๆ ท่านแนะนำให้ว่าปรีชาเป็นไปด้วยความรอบรู้เพราะว่าแก่ การสมควรกับการกำหนดรู้อริยสัจ เพื่อหาทางกำหนดรู้ด้านอริยสัจวิปัสสนาญาณก้าวกับอริยสัจก็คือตัวพิจารณาขันธ์ห้าตัวเดียวกัน หรือว่าที่องค์สมเด็จพระทรงท่านทรงสอบทรงสอนไม่บอกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มันก็ตัวเดียวกัน เป็นอันว่าวิปัสสนาญาณมีอัตอันเดียวคือขันธ์ห้าเรื่องขันธ์ห้าใช้ได้ ใช้อุบายนี้ท่านบอกอนุโลม ให้มองดูร่างกายตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ8เห็นว่าทุกจุดมันเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีอะไรที่จะเป็นความสุขสำหรับเรา แม้แต่คนอื่นก็เหมือนกันไม่มีใครมีความสุข มีแต่ความทุกข์อย่างเดียวเท่านั้นนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน แต่ว่าอย่าลืมในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเราพิจารณาไปแล้วก็ถ้ามันยังไปไม่ไหวก็มานั่งดู บารมี10ตรงไหนหนอมันบกพร่องเราจึงไปไม่ได้ ถ้าในบารมี10ไม่บกพร่องแป๊บเดียวมันก็ไปได้ ถ้าขัดข้องในอารมณ์ใจมันยังไม่หลุดก็ดูต่อไปถึงสังโยค10ประการ ว่าที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ ว่าข้อไหนที่มันยังติดมันยังข้องอยู่ในอารมณ์ใจของเราอีก นั่งดูมันเสียให้ดี ถ้านั่งดูจริงๆเห็นจะเห็นจริงๆแล้วก็อย่าละได้ เป็นอันว่าถ้าบรรดาพโยคาวจรทั้งหลายไม่มีความขี้เกียจ และก็มีเครื่องมือครบถ้วน ท่านจะพอใจในกรรมฐาน40หรือพอใจในมหาสติปัฏฐานสูตรก็ได้ทั้งสองประการ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนบทใดบทหนึ่งขัดแย้งกันเข้าไว้ ธรรมใดที่เราเห็นว่าขัดแย้งกันก็ต้องใช้กำลังใจพิจารณาเสียก่อน ตีความหมายในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ครบ ตีให้มันถูกให้มันต้องตามความเป็นจริง แต่ว่าถ้าจิตของเรายังมีกิเลสขอบรรดาพยาวโยคาวจรชายและหญิง จึงค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา ถ้าว่าคิดน้อยเกินไปจะเห็นว่า